มีใจงามแล้วกัน
มีปัญญา
มีใจงามมีสะมีปัญญาอันเลิศ เรื่องหุ่นไม่ต้อง
ไม่เอาหน้าตาไม่เอา
ขอให้เป็นผู้มีปัญญางามนะมีปัญญางามมีสติปัญญา มีจิตที่สะอาดผ่องใส มีจิตที่สะอาดผ่องใส เหมือนกับที่เราได้ขนเอา หยากเยื่อออกจากบริเวณลานโพ นะ เมื่อเราได้ขนเอาหยากเยื่อออกไปก็ขอให้กิเลสที่เป็นหยากเยื่ออยู่ในขันธสันดานของเรานั้นเนี่ยจงหมดไปโดยเร็วเราขออนุโมทนา ให้น้อมไปว่าพระองค์เนี่ยประทับนั่งอยู่นะโยม เนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งอยู่ แล้วเราก็บูชาด้วยความเคารพ ด้วยความนอบน้อม มีใจงามแล้วกัน
มีปัญญา
มีใจงามมีสะ มีปัญญาอันเลิศ เรื่องหุ่นไม่ต้อง
ไม่เอาหน้าตาไม่เอา
ขอให้เป็นผู้มีปัญญางามนะมีปัญญางามมีสติปัญญา มีจิตที่สะอาดผ่องใส มีจิตที่สะอาดผ่องใส เหมือนกับที่เราได้ขนเอา หยากเยื่อออกจากบริเวณลานโพ นะ เมื่อเราได้ขนเอาหยากเยื่อออกไปก็ขอให้กิเลสที่เป็นหยากเยื่ออยู่ในขันธสันดานของเรานั้นเนี่ยจงหมดไปโดยเร็วเราขออนุโมทนา ให้น้อมไปว่าพระองค์เนี่ยประทับนั่งอยู่นะโยม เนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งอยู่ แล้วเราก็บูชาด้วยความเคารพ ด้วยความนอบน้อม